งานอยู่ตรงนู้นยังไม่เสร็จแล้วเขาไม่จ่ายตังค์
เขายังไม่ได้เขาไม่จ่ายใช่ไหม
โอ้โหครับน้องนนท์ครับ ข้าวหมดไปสามจาน
ไม่งวดก่อนนั้นก็ยังไม่ได้จ่ายแม่ไอ้แต้มได้มาทวงเอา
ข้าวหมดไปสามจานมาม่าอีกสองถ้วยใหญ่ๆครับ
แม่แต้มได้มาทวงเอาเอง
แต่
แซ่บหลายแซ่บหลาย
บางงานมันไม่ได้ตังค์เราก็ต้องแบบ เห็นใจเท่าแก่ด้วย
คือโดโกงกับโกงน้ำกันเบิดเลยเนาะ
ไม่ใช่ว่าจะไปเอาตังค์เขาอย่างเดียวอ่ะ นั่นเลยครับ เพราะว่างานมันไม่เสร็จไงครับ
อืม
เราไม่ใช่ ผมให้แล้วเนี่ยทำไมไม่ได้ตังค์เนี่ยเพราะเราต้องไปเห็นใจแกด้วยว่า เงินที่เอามาจ่ายเราอ่ะก็คือเงินจากส่วนตัวเขาอ่ะเอามาจ่ายเรา
ใช
เอาเงินสำรองตัวเอง
่
อืม
มาจ่าย
นั่นเลย
โอ้ห่อนทองวับวับ
น้องนนท์บอกไม่อิ่มนะครับตอนบ่ายต้องไปหาอะไรกินอีก
อ่า
มีใบสะเดาด้วยป่ะนนท์ นะ
ไม่รู้เลย
ใบอะไรนะ
บ้าบอ
ไม่ละกู
เอาใบมะกรูดแห้ง
ยกถ้วยได้ไหม
ได้ฝั่งวุ้นเส้นครับเอาแล้วครับหูบแล้วครับ หูบแล้วครับอีกแล้ว โอ้เสียงอร่อยเหลือเกิน เสียงน่ากินเหลือเกินครับ
จะรู้ผู้ใดสดกันแน่วะ
เนาะ
อร่อยไหมวุ้นเส้น
อร่อยนานๆจะได้มามีบรรยากาศแบบนี้
โอ
ป้กติกินคนเดียวก็ไม่อร่อยหรอกไอ้นี่กินหลายคน
นานๆนานๆมาซดมาม่าร่วมกับน้องนนท์ครับ
อืม
มาม่าไฮเทค
ว่าเอาถ้วยนี้เอาเอานี่ไปทำถ้วยได้อีกนะนี่
ได้ เอาไว้แตง
เจ๊แตงอร่อยไหมเจ๊แตง
อร่อยหมดแล้ว
โอ้คนละถ้วยละถ้วยเลยครับ
นี่แข็งปัก
วิ่งท้ายเขาอีกแล้ว
นี่แหละ ไอเขาเรียกอะไรนะ
ความร้อน
ชนวนความร้อน
เอาวุ้นเอาใส่อีกดู
อยากรู้เหลือเกินนนท์ปาดให้ดูหน่อยสิ
เอ้ยไม่ระเบิดใส่มือมาล่ะ
เอาเอา
เฮ้ย
ปาดให้ดูหน่อยมันคืออะไร
ปาดเลยวะ
ปาดเลย
ไม่ระเบิดใส่มือวะพี่
ไม่ ก็
เย้
ปาดตรงนี้ก็ฉีกออก
มันจะระเบิด
มันจะระเบิดได้ไง
เอาพี่ที่ปาดเหรอ
จังไรเด้อ
ไม่ให้น้องนนท์ปาดเอา
เออ
เย้พี่ตีปาดอ่ะ
เจ้าของเจ้าของยังไม่ยอมปาดเนาะ
พี่วุ้นจับกล้องให้พี่ตีอ่ะ
นี่ขามีอยู่
เอาปาดเดี๋ยวปาดให้ดูก็ได้
อืมนิสัย
สงสัยเหมือนกันล่ะ
เตรียมหลบเด้อ แล้วลบ
เดี๋ยวจะปาดให้ดูครับ
เอามันเย็นแล้วนี่
เย็นเด้มันเป็นไรหรอ
มันคืออะไรเอ่ยตัวนี้มันคือชนวนความร้อนที่ทำให้
สีดำๆแน่นอนเลยผมว่า
เอ่อ
ดูเด้อพี่
สีขาวเอา
ทำให้มัน
สีดำๆ
อุ้ย
ทำให้มันเกิดความร้อนทำให้น้ำเดือด ผ่าดูเลยครับ
ใส่นี่ใส่นี่เทใส่นี่ สีขาวน่ะ
เออมันเป็นผงแก๊สตัวนี่
ไหน
เนี่ยมันเป็นผงแก๊ส
ผงบ่
เออเป็นผงแก๊ส
โอ้ผงก็จังห้าเอามาบวมกล้วยบ่ เนาะ
เอามานี่วุ้น
เอานี่เห็นไหม
จังไร
นี่ เป็นผงแก๊สครับ นี่
เหมือนปูนเลยอ่ะ
เออพอแล้วเอาทิ้ม
นี่ครับ
ลงมือให้กินเป็นไง
เหรอ แก๊สมันแก๊ส
กินก็เหมือนถ่าน อาดมดู
มันเหมือนแก๊สไอ้นั่นหรือเปล่า
อาดมดูดมดู
ผงกำมะถันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้
น่าจะเป็นผง
หอมไหม
เจ๊แตงเอาฝามันไว้อยู่เอาแต่ถ้วยเนาะ
กำมะถัน
ไม่รู้อะ
เอาฝาด้วย เอาไส้ในออก
เอ้ย
ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของ แม่แตงครับ แม่บ้านแม่สี แม่สีเรือน
แม่บ้านแม่บ้าน
บัว <laughs> เกือบเข้าที่นอนในตาย
<laughs>
โดนของใคร
เจ๊แตงเก็บ อุปกรณ์ครับ
เอามาพาเอามาพา เดี๋ยวแม่ได้กินแตงโมเลย
เอานี่ตัวนี้มันมันนี่ไอ้นี่มันเหี่ยวเนาะมันแดงเนาะ นี่เห็นไหม ถ้าเราเอา
ต่อไปกินแตงโมครับอาหารของหวานครับ
ว่ามาอยู่นี่อุดมสมบูรณ์
รวมสมบูรณ์ไหม
แตงโมแตงโมแตงโม
เออเอา
กินตลา
โอ้มีขี้ไล่แต่ว่าเขาเด้อ
มาข่าวเจ้าเสน่ห์ครับ กินเสร็จไปลุยต่อเลยครับไม่มีการพัก ย่อยบนรถอาหารวันนี้
โอ้ ขับรถตก
อาหารมื้อนี้
ย่อยเลย
จุอ่ะ
ย่อยแล้วก็โยกบนรถ
เชื่อไหมวุ้น พี่จะนั่งรถดำนั่งกับตาโอสองรอบหิวข้าวเลย
มันโยกอย่างนี้เหรอ
โยกขย่อยหมดเลย
<laughs>
หวานเนาะ หวานอยู่
หวานปะ
หวานเกิน
หวานกว่าตัวแรก
ไม่ ทางนี้ไม่ค่อยกินหวานไง โอ้ยเหลือหน่อยเดียวก็ไม่กินให้หมดเนาะ
เหลือแต่ผัก
น้องนนท์กิน โอ้หมดสามจานเลยนะน้องนนท์
กินข้าวหลายค่ะ
ข้าวสามจานนะครับ
แต่ว่าวุ้นดูสึกรู้สึกว่าเหมือนนนอ้วนขึ้น
ใช่ไหม
มีแก้มมันจำมั่ม
อ๋อจำมั่มนั่นแหละจำมั่มน้องนุ่นจะได้ เอ่อ
โอเคมาก
จะได้หยิกจะได้หยอกขนาดมือ
อ้วนกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนอนผอม
มาม่าหมดไปถ้วยหนึ่งข้าวสามจานครับสำหรับน้องนนท์
สี่
สาม
บอ
สามจาน
อาจารย์มาม่าด้วย
รวมสี่กับมาม่าเนี่ย ไปเลยครับ ส่วนทีมงานลุยกันแล้วครับได้ยินแต่เสียง เจแตงเก็บถ้วยเก็บชาม
ฝากเอามาด้วยวุ้น
กะละมังนี่บอก
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ถ้วยมาม่า
กับวุ้นเส้นครับ มื้อนี้เราฝากท้องไว้กับทีมงานโทรหนึ่ง
นี่ไม่ได้
ทีมงานโทรหนึ่ง ออมทรัพย์อิงอุ่น อิงอุ่นนะครับ อิงอุ่น ออมทรัพย์อิงอุ่น
โอ้ยอิ่มวันนี้อิ่มมาก
อิ่มมากบ่
อิ่ม
อิ่มปานไหน
เรากินแล้วเราต้องทำความสะอาดนะคะ เราจะไปอยู่ที่ไหนอย่าได้ให้เขานินทาว่าเราสกปรก
เออ ดีมากดีมาก
กินให้เรียบร้อยทำความสะอาด โอ้ไม่ใช่
ดีมากจ้า ดีมาก
กินแตงโมบ่หวานหวาน
กิน
มีดไหมขี่ได้ได้คือเขาใช่วะเนี่ยเขาดูมีดเหมือนมันจะไม่เข้าเลยแต่มันเข้ามาก
มันคมจัด
เออ
อะไร
มีดมองดูเหมือนมันจะไม่คมอ่ะ
นี่สาวคนมาจากบ้านบ้านที่วุฒิน่ะ
บอก
<laughs> เจ๊แตงบอกผู้ถาผลมานะ
คนแต่หินนั่นเหรอ
ขนหิน
<laughs>
ไม่เข้าก็ลองดู
ปกติก็ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้นะมานี่คนเยอะมันหิวเห็นเขากินมันจะหิวมันจะอร่อย
อืม อืม
ปกติวุ้นกินไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเจ๊แตงพอมาเห็นคนเยอะๆมันอร่อยไหม
เออก็ดีแล้วกินเยอะๆนั่น
ไปแล้วครับน้องนนท์ถอยยาวออกไปแล้ว
เจ๊แตงลงไปอาบน้ำตรงไหน
ไปอาบน้ำบ้านลุง
ที่ไหนที่แถวนี้บอกโอ้กลับไปอาบนู่นแล้วมานอนนี่บอก
ไอ้ตะลุงปุ๊กบ้านตะลุงปุ๊ก
อืม
อ่ะสำหรับผมก็คลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ